สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อเจ๊ดวงมีข่าวมาอัปเดตสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็เป็นในส่วนของข่าวคุณแพรวพราวแสงทองเด้อพี่น้องเด้ออ่าที่หลังจากที่เกิดดราม่าสดๆร้อนๆเนาะพี่น้อง กะ ทางแพรวพราวแสงทองก็ได้โพสต์ ล่าสุดไว้พี่น้องว่าอันอย่าให้ได้พูดนะ มันจะหงายหลังทวนว่าซั่นว่าพี่น้อง อ่าอันนี้ก็เป็นในส่วนของ ถ้าประมาณว่าอย่าให้ได้เว้าเด้อ ถ้าได้เว้าแล้วนะ มันสิหงายหลัง มันสิเงิบประมาณนี้พี่น้อง อย่าให้ได้พูด ถ้าได้พูดแล้ว จะมีเงิบงานนี้มีเงิบประมาณนี้พี่น้อง นั่นแหละพี่น้องก็เลยมีคอมเมนต์เดือดกันเนาะเป็นในส่วนของอ่าดราม่าทางแพรวพราวโพสต์แบบนี้ สื่อถึงผู้ใดน้อพี่น้อง บางท่านเพิ่นก็บอกว่าอัน อ่าอย่าเพิ่งพูดค่ะ ปล่อยเขาแซะไปก่อน เอฟ ซี ที่ติดตามมานานเข้าใจทุกเหตุการณ์ว่าซั่นว่า แต่เราขอไม่พูด ให้มันอยู่ ใต้จิตสำนึกของคนคนนั้น เขาไม่จำเป็นต้องออกมาพูดความจริงออกสื่อก็ได้เข้าใจอยู่ว่าซั่นว่า อันนี้ก็สิแม่นหมายถึงทาง อ่าพยาบาลฟินแลนด์เด้เนาะพี่น้องเนาะอ่าบางท่านก็บอกว่าอัน อันบ่ต้องเว้าดอก อันพี่รอมาห้าเดือนแล้วจ้ายามใดสิเว้าจักเทื่อน้อว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็น เอฟ ซี แบบว่า ไม่ต้องพูดหรอกน้องแพรวแต่พี่ขอรอน้องมาห้าเดือนแล้วว่าเมื่อไหร่จะพูดสักทีว่าซั่นว่าพี่น้อง ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าแบบนี้พี่น้อง ปล่อยให้มันเว้าไปโลดแม่เอ้ยแมนแมนไม่จบไม่สิ้น ตอนนาละไม่พูดทีตัวเองไปออดอ้อนกับคน นั้นคนนี้ไม่กลัวลูกเห็นบ้างหรอว่าซั่นว่า อ้างแต่เป็นงานปัดโธดีแต่ตัวเองว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็สิแม่นหมายความถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ล่ะ ก็มีอีกเม่นมาเม่นตอบแบบนี้พี่น้อง ตายแล้วถ้าผู้ชายมีเมียใหม่ เครือญาติสิบ่ได้ขนของกลับบ้านเก่ากันอีกแล้วเหรอเนี่ยว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็สิแม่นอ่าแซะทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นล่ะพี่น้อง แล้วพี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดพี่น้องกับอ่าในส่วนของโพสต์ของทางแพรวพราวแสงทองเนาะกับเรื่องนี้มีความเห็นแบบใดกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ ในส่วนของดราม่ากะบ่จบบ่สิ้นดอกพี่น้องบ่ว่าสิเป็นทางฝั่ง ผู้ใหญ่บ้าน บ่ว่าสิเป็นทางแพรวพราวแสงทองเนาะโพสต์หยังกะเป็นดราม่าเบิดพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องมื้อนี้เจ๊ดวงกะเอาข่าวมาอัปเดตสู่พี่น้องฟังแค่นี้ก่อนเด้อเดี๋ยวมีคลิปมาอัปเดตสู่ฟังใหม่ เจ๊ดวงสิเอามาฝากใหม่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊ดวงไว้ในเด้อจ้า สวัสดีจ้า